ต้มจืดผักกาดดองครับวันนี้ ใส่หมูครับ ต้มจืดผักกาดดองอร่อยอร่อย ตำเครื่องสามเกลอหมักหมูครับ มาเข้ากับหมูแล้วก็คั่วหมูก่อน พอหมูพอสุกแล้วก็ใส่น้ำครับ เติมน้ำแล้วก็เติมผักกาดลง อร่อยครับสูตรนี้ รับรองสุดยอด หอมๆเลยครับ ตำสามเกลอหมักกับหมูครับ แล้วก็เอาหมูไปคั่ว คั่วแล้วก็ค่อยใส่น้ำเติมผักกาดดอง รสชาติแซ่บนัวแน่นอน ต้มจืดผักกาดดอง อร่อยอร่อย ซดน้ำคล่องคอ ทำกับข้าวเสร็จต้องไปรีดผ้าต่อ เวียกหลายแท้ๆครับวันนี้ เวียกหลายแท้ๆ รสชาติใช้ได้ อร่อยเหมือนเดิม ฝีมือเรา เคี่ยวอีกสักนิด ให้น้ำนัวๆกลมกล่อม อร่อยหม้อร้อง มาครับ อร่อยอร่อยครับ ทานข้าวด้วยกันครับเย็นนี้ ต้มจืดผักกาดดอง มาครับเพื่อนๆ